มันจะยากไปไหน โอ้โหย มา เล่นที ทีเชอร์ทีเซอร์ ชื่ออะไรนะ เทเซอร์ เออ เทเซอร์ก่อน เรา support hero อ้าว มา
Cheers, love! The cavalry's here!
อืมอันนี้ไปไม่ได้เลยอ่ะ
Hello. Hey there.
Hi. Thanks, love.
Thanks love.
I wonder if I left any later.
I'm not good.
Hello.
Not bad.
Hello hello hello.
I sure as hell ain't ugly. Hey.
Attack commences in thirty seconds.
มา อันนี้มันก็สเปรย์เหมือนกันทุกคนใช่ไหมหรือไง อ๋อ
Let's try that again.
Howdy.
อันนี้ skill มีแต่ cooldown อย่างเดียวใช่ไหม ไม่มี
Much obliged.
ไม่มี mana ใช่ไหม
You weren't all bad.
I could use some healing.
My ultimate is charging.
อ่า
Five, four, three, two, one. Attack commencing. Escort the payload. Double, triple kill.
Take that. Payload ready to roll.
Team kill.
อะไรวะ คืออะไรวะ อ๋อจริงเหรอ อยู่ในฟัก
Tactical visor activated.
The payload
เออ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 เข้าใจละ
Yeah.
ไม่บอทบอทก็รู้แหละน่ามันน่าจะเหมือนกันแหละส่วนหน้าส่วนหลังเนี่ยไปหน้าไปหลัง
Let's get this moving.
น่าจะฉลาดมากอะ ดันยังไงวะต้องอยู่ใกล้เหรอ
Oh, excuse.
โอ้ยถอยไม่ทันแล้ว ตัว E คืออะไร อ๋อ อ๋อ แป๊บนึงคิดบ้างกันเลยยังเล่นยากอยู่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้ชินกันแป๊บนึงตัวนี้ชอบอยู่
Back in the fight.
โอ้
Now, where were we?
โอ้เลือดเพิ่มเออใช่ใช่
Ever get that feeling?
อันติคืออะไร
Into the iris.
แปะระเบิดใกล้ๆใครแต่ตัว อุ๊ยโอ้โหตายเลย เขาได้บอกแค่ไม่ตายบ่อยตายตายน้อยตายมาก
Back in the fight. Let's get this thing moving.
เออ อืม
Pass into the iris.
เอาเมื่อกี้กดแปะแปะระเบิดแล้วเอาเมื่อกี้เมื่อกี้แปะแล้วไม่ใช่เหรอวะ
Pass into the iris.
เออ
Widowmaker.
ไม่ได้ว่ะมันไม่ยอม
I'm back. Payload shot. Let's try that again.
Tactical visor activated.
อ้าวไม่แปะแล้วนะเมื่อกี้เราก็วาร์ปไปแปะแล้วแล้วทำไมมันพอเราวาร์ปกลับใช่ไหมทำไมมัน
Yeah.
เออเมื่อกี้ตายแล้วตัวหนึ่ง
No one can hide from my sight.
Into the iris.
เร็วมาก
Now, where were we?
Into the iris.
Double.
ดันเดียวดันเดียว
Hello there. Step into my parlor, said the spider to the fly.
โอ้โห my god โอ้โหกดไม่ทันเมื่อกี้กด E ไม่ทันอุ้ยมันต้องชินอ่ะตัวนี้เดี๋ยวเล่นให้ชินแป๊บ
Back in the fight.
เออ
It's
เออ
Iris.
No one can hide from my sight.
โอ้ยกันฮะ โอ้โหยังไง เลือดเหลือห้าเปอร์เซ็นต์เองไงแต่จะฮิวจากใครวะ เออนี่เหลืออันตีอีกเนี่ยโอ้ อ้าว ไอตัวระเบิดนั่นชื่ออะไรแล้วนะ มันอยู่ตรงอยู่ตรงแถวไหนวะ ช่างแรดเหรอ ดีเฟนซ์เนี่ยตรงไหนแล้ว อ๋อเออใช่ ชื่ออะไรนะจังแรด ไอที่ยิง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 กันนะ
Sixty seconds remaining.
เราออกไปแล้วตัวไหนก็ตัวนั้นแหละตัวฮุกมาแล้ว โอเค good
Pass into the iris.
ไม่ฮุกไม่โดนเลยวะ
Thirty seconds remaining.
โอ้โหยิงแรงมาก ฮุกแทบไม่โดนอ่ะโอ้โหสุดยอดจริงๆ แล้วดูพวกเรามือใหม่ดังนั้น
Ten seconds remaining.
ฮาร์ดมันยัง จี จี เลยมาขอ normal normal ไม่รู้
Defeat.
จิ โอ้ อ้าวมีเซน ไซย่าสองตัวโอ้โห
Play of the game.
Play of the Game ซีนีออน ทำไมยิงโดนหัวยังไม่ตายอีกวะไม่แม่นอ่ะ ขออีกครั้งเนี่ย ที่ขอเล่นที
Epic.
I always hit my mark.
เซอร์ ทีเชอร์ทีเซอร์
Legendary.
เท เซอร์ทีเชอร์อะไรแล้วเทเซอร์
Un vrai chef-d'œuvre.
อืม ฝึกวับไปวับมากัน อ๋อเออ มันทำยังไงวะ Tracer พอเอาไปวางแล้วใช่ไหมตุ้มมันก็ระเบิดใช่ไหม อ๋อ เออเออ
Prepare your defenses.
นายออกไปแล้วเหรอ อ้าวอยู่คนละฝั่งเหรอ เออ จำได้ไหมล่ะไม่ได้ อ๋อด่านที่มันไอ้สไนยิงกับซีเซอร์นี่ ซีเซอร์ซีเซอร์จะเรียกว่าอะไรนะ Tracer ไม่ลืมวะ Tracer โอเค อืม ทำไม งงมากเลยในเมนูนี้สามสิบ frame rate เล่นจริงนี้ห้าสิบหกสิบเหรอ ไม่รู้อ่ะ มาถามถามอะไรวะ ก็เอาแบบลากกันแบบยาวๆดิ ไม่ก็แบบว่าเอาโหมดลากกันกันยาวๆไง ดันรถกันไปดันรถกันมาไง แล้วมันมีเวลาจำกัดด้วย อืมไม่ใช่เกมต่อสู้เกม fighting เออ
Now entering King's Row.
มันเป็นเกมแมตช์ต่อแมตช์ไง
Prepare to attack.
อ๋อมันก็ต้องฝึกตัวซ้ำๆไปเรื่อยไม่เหมือนทำข้อสอบใช่ไหมข้อสอบเราต้องทำซ้ำๆถึงจะเก่ง แล้วลองนั่นแหละเมื่อกี้ไปลองตัวฮุกแล้วเออไม่เป็นแต่ก็ยิงได้ตัวหนึ่งแต่ว่ายิงไอตัวไอคาวบอยอ่ะยิงสองทีต้องตายอ่ะ เออฮุกฮุกมาแล้วนะจะยิงสองทีถึงจะตาย
Cheers, love! The cavalry's here!
Hey. Howdy.
Pub anyone?
A F K.
เตรียมรอครับเตรียมรอฮะโอ้โห จังหวะนี้
Attack commences in thirty seconds.
พี่มวลอะไร อ้าวโทษโทษโทษอะไรนะ เมื่อกี้ไม่ก็คิดว่าตัวนู้นอ๋อน่ารักน่ารัก อันยองอันยองก็มา
Five, four, three, two, one.
ป่วนแป๊บ
Attack commences. Capture objective A.
Last one there's a rotten egg.
ต้องหมุนตัวกลับให้ทันน่ะเพราะว่า
Ever get that feeling of deja vu?
I'm taking the objective. Get over here.
Let's try that again.
That'll learn you. Step right up.
Everyone, on the objective.
Oh, excuse me. Oh, there. The point is mine. You're welcome to join me.
หาเลือดเก็บมาเก็บที่ไหนแล้วโอ้
Fire at will.
Who's with me?
อ๋อ มันตีอะไรวะ
Locking down the objective. Rally to me.
Objective A.
หนีอย่างเดียวแล้วตัวนี้
Escort the payload.
เอื้อระเบิดครับไอ้หนู เออ
Payload secure. Move out.
ดันง่ายเกินไปไหมเนี่ยบางที
Step right up.
โอ้โหก็รู้อยู่เราเป็นคนไม่ค่อยฟัง
Oh there. Pardon me.
Let's try that again.
Secure the payload.
เฮ้ยมันอ้อมมาได้ว่ะ โอ้ยแต่ E มันคูลดาวอยู่สวย เออแล้วพุ่งเข้าไปเฉยเลย โอ้ยโดนต่อย
I'm back.
Payload's moving out.
อืม
Oh, excuse me.
โอ้โหยิงเข้าไปฮะ
Огонь по готовности!
เอาไว้ตูดอะไรวะ
Ever get that feeling of deja vu?
โอ้ยตูด ตูดอะไรวะกี้ไม่มากว่าเลย อันติก็มา
Fire at will!
ตูดอะไรวะ ถ้าโอเวอร์วอตมาก เอ้ากด E แล้วไม่ทันอีกนิดเดียว โดนฮุก โอ้เก่งไปไหนวะบอท
Wait for me! Wicked!
เออ ได้อยู่แบบนี้
Easy. Watch your back.
อุ้ยโดนยิง
Freedom and
เอือ แลกกัน ไออันตีบ้าอะไรของไอเทพีสุริยันเนี่ย อ๋อเออ
That just happened.
เขาเรียกว่า อ๋อ อ๋อเพื่อนอยู่ไหนกันหมดวะ
The payload has reached the checkpoint.
ตัวก่อกวนอย่างเราแน่
Fire at will! Огонь по готовности!
โอ้โหมันตามอย่างเดียวเลยอ่ะ ใครจะทันวะ
Well, that just happened. Payload stop.
รู้จะเก็บสิ ยิงไกลยิงใกล้เหมือนกันใช่ไหม
Ever get that feeling of deja vu?
แต่เก็ตทัปปิ้งจะต่อเป็น เออชาบูชาบู อ๋อ โอ้โห มาเยอะมาก เอาเฮ้ยล่วง Hello ด้วยนะ ไม่เราพุ่งไปเมื่อกี้ เออ You have die.
Back to work.
You have die ก็มา
Now, where were we?
The payload stopped. Get moving.
There we go. Ever get that feeling of deja vu?
กระดาจาปิ้งกระดาจาปึ๊ดน่ารักจังเท่อะ
Bombs away. You got what's coming to ya.
ยิงยังไงวะยิงไม่โดน
Огонь по готовности.
โอ้ยเออยอมเข้าไปตายเลือดเหลือให้ไม่ไม่ใช่ยอมตายหมายถึงจะเข้าไปวางระเบิดใส่มันไงคือจะพุ่งเข้าไปคือสละชีวิตแล้วแต่สุดท้ายไม่ทันวางไม่ทัน
Wait for it. Where were we?
Fire at will.
ไอ้บ้า Reaper นี่โคตรเก่งเลยโอ้โหทำไงวะเนี่ย
Огонь по готовности.
โอ้โหกด E ไม่ทันทีเลย
I'm back.
Together, we are strong. Give me your best shot.
กิวอะไรวะแพ้อันนี้
Let's keep it moving. Bring it. Get in there.
ล่องหนวา Reaper
Barrier activated.
โอ้ยแล้วชิปชิปตัวนี้ตัวอะไรวะแรมย่าเนี่ย นี่กดตัวนี้ตัวชิปของเรานี่คือคือท่าอะไรวะ อ๋อ
Shot.
นี่ดันอยู่ดันอยู่
Sixty seconds remaining.
Dead
Payload is approaching its destination.
Don't move.
โอ้โหบาเลียก็มา โอ้ย <laughs> ทำไมผู้หญิงนี่กล้ามเยอะอย่างวะ
Play of the game.
ใน Play of the Game อย่างเงี้ยเองกีนีออน
It's high noon.
ยิงยังไงวะ
The iris.
อ๋อไม่ต้องเล็กอย่างนั้นเหรอมันยิงเล็กล็อกล็อกเป้าเลยใช่ไหม อ๋อแต่ว่าต้องรอเวลาดิ
Epic.
Much obliged.
อืม
Legendary.
ไม่เราไม่ติดมั่งเลยวะอันดับ
Into the sunset.
เออ อะไรเป็นยังไงคืออะไร เฉยๆ <laughs> เล่นได้ทำไม ไม่แต่ตอนนี้ง่วงนอนได้แหละก็เลยประสิทธิภาพความเมพมันเลยน้อยลง เออ ไอ้อ้างไว้งั้นแหละ
Prepare your defenses.
ไปละ